วันนี้จำเริญจะมาพาไปดูอ้อยที่ใช้โสมแดงนะคะโอ้โหแตก แตกดีมากเลยค่ะ ดูค่ะดูค่ะ แปลงนี้อ้อยตอตอสามนะคะ เสียงไม่มี
ชูกำลังพืช
แตกดีเขียวมากเลยค่ะฝนตก
ทำทำทำผลผลิตก็ตกต่ำมีหนำซ้ำปุ๋ยก็แพงทำเท่าไหร่ก็ได้ไม่คุ้มเสีย พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องปวดหัวอีกต่อไป
ยอดจริงๆค่ะ
ใช้นี่เลย โสมแดง อาหารชูกำลังสำหรับพืชทุกชนิด สูตรเข้มข้น สกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยให้พืชโตเร็ว ลดการใช้ปุ๋ยและยาฆ่าแมลงครึ่งต่อครึ่ง ช่วยลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิตปลอดภัยต่อผู้ใช้
อ้อยต่อสามเป็นไงบ้างคะทุกท่าน
ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม
นี่ค่ะผลงานของ จริงๆแล้วใช้สามพลังโสมนะคะ
ร้อยคำยืนยัน พันคำบอกเล่า ยังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เอง
อันนี้มีสอง
โสมแดง คุณภาพคุ้มค่าเหนือราคา โทรศัพท์
เขียวชอุ่ม
ให้พันธุ์พืชไทย เป็นสมุนไพรที่ทำให้พืชแข็งแรงโสมแดงสกัดเพื่อพัน